โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะมาแบบ รีวิวโปรนะครับ รีวิวโปรตึงๆไปเลย แบบเปี้ยงปังบาลาเล่ไปเลยครับอืมรอแป๊บนึงพี่จัดของแป๊บนึงนะครับน้องชาย แม็กเอาไปสักสองร้อยป่ะยิงหมดอยู่แล้ว นี่ พี่ไม่ได้เปิด BlueStacks นะ นี่แตกนะตัวเนี้ย อืม อืม มันเล่นหน้าโซนกันอะ ไอ้ตัวเนี้ย เยอะมากตีมันเยอะอะ โอ้โห
หลังเข้าเพื่อน
อย่างเยอะเลยครับ นี่
แตกแตกแตก
สวย
นี่ โอ้พี่เยอะงี้ใครไหวอ่ะพี่
ปล่อยแม่งเยอะ
อืมตัวเนี้ย ล็อกล็อกแบบล็อกตามติดเลยนะ
ฮัลโหลตีไหนตีไหนไอชื่อชื่อศูนย์นะ
ตายครับวิ่งเงี้ยตายเอ้ยไม่ตาย
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้
เลขเลขสิบ
เลขศูนย์หรอ
ไม่ตายหรอกเอาพี่ไม่ตายหรอกน้อง พี่มันตึงพี่มันตึง
ไอเบอร์สิบอะไอเบอร์สิบ
ตาย เนี่ย
เอ้าโทษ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  นี่ผิด
ยิงใครไม่ได้เลยน้องมันเยอะ นี่ตาย นี่ทุกเม็ดอะแบบแม็กนึงอะ
เจ็บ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  มืดมืด
เจ็บมากครับ
เรียนที่ไหนครับ
เอากูตกกูแตกแน่
ที่ไหน
ฮัลโหลมีใครจะเข้าที่ไหมคะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ว่าแม่งออกตีหมดอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมีสาวด้วยเอ้ยเซิร์ฟนี้มีสาวด้วยนะครับ
อ๋อเขาไม่ใช่หญิงแท้เลยเขาไม่ใช่หญิงแท้ฟังฟัง
อืม
โทษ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 ลืมดูชื่อ
ตึงๆไปเลยครับทุกคน อุ้ย อ๋อ อย่างนี้กูก็โดนกูก็ตายเป็นนะครับน้องชาย
ฮัลโหลถ้าใครจะตี้กดไมค์กันนะคะ
มาโดนลงมา นี่ไงนี่ไง นี่ก็ตายดิครับ เพื่อนโดนลุมหมอกูลุมเองเพื่อน
เครื่องบนด้วย
นี่ตายดิโยกเนี้ยโยกนี้ตายดิ หิวเหรอหิวเหรอ
เออหิวเหรอหิวเหรอ
โถมดิ เออเอาตายอีกหนึ่ง อ่ะมาครับเอ๊บ วัดไปเลย เข้าเลยเข้าเลยเพื่อนถามคนอ่ะมันโดด เอ้าไม่เอ้าตีกูไม่โดดเอ้า เอ้าเฮ้ย สวย ไม่ไง โอ้กูโดนอะไรอ่ะ <laughs> กูตกเฉย อุ้ย อ่าอันนี้ตาย มา ปล่อยแม่งโดนมา อ่า เฮ้ยยันนี่โหดนะเนี่ย เออกูตก โอ้ย มาดิ อ้าวทุกเบสอ่ะหัวทุกเมตรอ่ะน้อง อืมอืม วิ่งแบบ เปียงปังเลย ไอ้ตัวนี้แตก แตก ตัวนี้แตกอุ้ย อุ้ยพี่ลืมดูเลือดนะ
เก็บไปกัน
นี่ตาย
หาตี้หาตี้หาตี้
นี่ตายแล้วเนี่ย ไปหนึ่งน้องพี่ใช้ฝีมืออยู่อุ้ย
ตายตายกูตายกูตัวเนี้ย
อืมเรียบร้อย
ตี้ครับหาตี้ครับ
เพื่อนกูเก็บของไม่ได้
เล่นคนเดียวไม่ไหวครับโดนลุมครับ
กูจะตาย
นี่ไงทุกเม็ดไง
ไปเรียนเพื่อนตาย
ล็อกแม่งเลยนี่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  ไม่ตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับนี่ เอ๊บ โอ้ไม่โดดก็ตายดิ
อะไรเซ็ตเป็นร้อย
ฮัลโหล นายนายคนที่ชื่อ บี เอ อาร์ อะไรอะที่เราหน่อยได้ปะเราหลุดเมื่อกี้
ครับ ได้ครับได้ได้ได้ ไหนวะ
เซ็ตเป็นร้อยน้อง
เพื่อนกูตายหมดเลย
เซ็ตกูเป็นร้อยน้อง ลงได้แบบชิว
คืนคืนเลยเอาเลยเอาเลยมันอยู่เดียว นี่ทุกเม็ด ตายดิ
เรากูไม่ลงเรากูไม่ลง
นี่นี่ตายน่ะ
ทำไมเพื่อนกูลง
ไม่ตาย น้องมีคนโดดมา ตีแล้วเหรอออฟกอดออฟเยียเออนี่ เก็บเลยครับ
เซ็ตกูเป็นแสนนะ
นี่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ จะตายเอาไงนี่ ไอ้โคตรดุอ่ะโคตรดุอ่ะ
เฮ้ยมาที่
ไอ้ทุกเม็ดนี่
เป็นหลบเลยนะ
ลากกูทุกเม็ดไงทุกคน
สาวโทรมา
ตึงอ่ะเออ
โอ้โหเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เฮ้ย
นี่อะไรเหี้ยระเบิด
กระตุกเลยอ่ามีเกิดเร็วนะครับมุมผมมีเกิดเร็วนะ กดตัวคิวเกิดเร็วนะครับ มา
นี่ไงล่ะ
เอาไปอีกสักร้อยหนึ่งเนาะ
นี่ไงล่ะกูจริงแค่นั้นแหละมาดิ
สองร้อยแล้วกัน เฮ้ยเวอร์
แล้วกูเสิร์ฟให้ถึงที่
เฮ้ยเวอร์ วิ่งเร็วก็มีนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวต้อง test ให้ดูนะครับ
แล้วกูเสิร์ฟให้ถึงที่
นี่ตัวนี้แตกนี่นี่ตัวนี่เสิร์ฟเหรอโอ๊ย นี่ไงทุกเม็ด มาเราไปเอาไล่ไล่เฮียนี่กัน
แล้วเสิร์ฟให้ถึงที่ไม่เก็บเสร็จด้วย
มาถอยกลับมา อ๋อเกือบตายนะ นี่ตัวนี้อยู่มุมห้องนี้นะครับตัวหนึ่งนะ นี่นี่
เล่นข้างล่างกันเหรอ
กูเอากูเอาทุกเม็ดไง โอ้ยโอ้ย
นี่ไงกูเสิร์ฟไปถึงที่
อ่าเอา ไม่เกิดเร็วนะครับไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะ ไม่เกิดเร็วนะครับทุกคน
เสิร์ฟถึงที่ โบจริง
เยสมันเอาจริงแล้วว่าน้อง อ่ะไปสักห้าร้อยกันเนาะ
เฮ้ยมาแล้ว
นี่แล้วกูลากทุกเม็ดแล้วกูลากทุกเม็ดไง
ว้ายโดน
ขึ้นไปมีตัวหนึ่งนะ มันโดดมันโดดนะมันโดด เอ๊บเอ๊บเอ๊บอันนี้แตก
ไอ้กูยังไม่ได้ทันตั้งตัวเหี้ยไปเลยเหี้ยเกิดวะ
แต่โดนโดดใส่เลยไง
ไอ้เหี้ยไอ้
กูโดดใส่เลยไงแล้วกูเสิร์ฟให้ทุกเม็ดไง
เหี้ย เสียใจเลย แล้วแม่งกูไม่เห็นด้วย
เออ เออ อ่าไอ
แล้วกูมาจัดแล้วกูมาจัดตอนแล้วกูมาจัด
อ่ะไม่ตายต้องตายแล้วแหละ นี่เก็บได้ครับแต่ของหมด <laughs> โดดไปข้างล่างนะ เอ๊บ เอานี่นี่เรามาจัดนะ มาเกาเปล่า นี่ถูกเม็ด
โอ้ย
ไม่แตก อ่ะโดดปึ๊บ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 ไม่ตายครับนิดติ่งหีอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยืนยิงเป็นบอยแบนด์เลยสัส
อ่าเดี๋ยวเราโดดแบบ พลาดพลาดไปเลยนะครับ สองตัวนี้
แล้วกูมาแบดจัดเลยเฮ้ย
แล้วแบบไอ้นี่ตายนะโอ้ย
กลัวไข่มันลงเลยตอนนี้
อ่าตึงอ่ะเอาง่ายๆตึงอ่ะน้อง
มาแล้วเพื่อน มาแล้ว
ไอ้ไอ้นี่โดด
อ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีกูมืดเลยไอ้เหี้ยกูเดินอยู่ดีกูมืดเลย
เหลือ
เดินอยู่ดีๆกูมืดเลยไอ้เหี้ย
อ่ามันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นนะ
เยอะพูด
เอ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีกูมืด
เอ้ามาไงอ่ะ เอ้าอย่าตกใจเลยเอาแกล้งให้มันบ้างครับ
กูเดินอยู่ดีๆกูมืดอะไอ้เหี้ยเอ้ย โปรเทคกูหมดตอนไหนวะ เพื่อนกูไปหลงไปตรงนี้ละ
อ่ามีคนทัก
ตอนเพื่อนนะมัน
ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้ไง
ตอนเพื่อนนะมันเจ้ากู
ยังไม่โดนนะครับมันล็อกมั่วนะ
กูก่อนเพื่อน
กูมาแล้ว
หัวหัว
ตรงนี้เพื่อนตรงนี้เอ้ยเราจริงไอ้เหี้ยจริง
โดดมาชั้นล่าง เอาไอ้เหี้ยแม่งโดดไม่ถึง อ่ามามามา
เพื่อนมัน
ขึ้นบนขึ้นบนเพื่อนฟังกูขึ้นบนเพื่อน
มานัวเลยนัวเลย นี่แล้วแม่งมันมันจะจะโดนแบนก่อนอะไรเงี้ยนะไม่ได้แบบ
ไปเพื่อน นี่ไงกูขึ้นบนกูยังไม่ถึงกูยังไม่ถึงบนกูมืดละไอ้เหี้ย
เพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อน มึงก็จูขึ้นมาอีกเพื่อนนี้
มาแล้วเพื่อนกูขึ้นมาแล้ว
แค่มันขึ้นมามันขึ้นมา
โอ้โคตรเยอะเลย อ่ะทุกคนนี่ตัวนี้ตายเอาไม่ตายนะ
เฮ้ยมึงเอาเลยเหรอเฮ้ยมึงเสิร์ฟเลยเหรอเพื่อน
อ่ะเอา เอา มันแตกนะ แตกนะครับน้องตอนนี้เอ้ย
แต่กูเพื่อนแต่กูยิงอ่ะเพื่อน
หน้ากูเพื่อน
ไม่เป็นไรครับน้องแบบชิวๆครับ
ไปเพื่อนเก็บไปเก็บไป
ได้เป็นนะเอาปะ
รีวิวยาวๆเลยคลิปหน้าถ้าคลิปไม่กระตุกนะ อัดไปแล้วจริงๆพี่อัดไปแล้วคลิปหนึ่งนะแล้วคลิปแม่งกระตุก
เอาแม่งดีเพื่อนเอาแม่งดีมันอยู่ไหนกันวะ
เลยเล่นอะไรไม่ได้เลย ไปสักห้าสิบพอเนาะ เซตห้าสิบห้าสิบเนาะ ไป โกโก้มันมันเยอะมากมันเต็ม
ไปไหนกันหมดวะ
ทำไมชื่อเรามันเฟี้ยวกันอย่างวะ
ตึกเลยอะ ตัวนี้แตก
หาตี้หาตี้หาตี้
นายก็ตึงตลอดเลยว่ะ
เอาทุกเม็ดไม่ตาย
อ่ามันเสิร์ฟกูเนี่ย
เรียกอะไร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 
เอเอเออะ
สามสิบสามสิบสาม
จะเหลืออะไรอ่ะโอ้ไม่ตายอีกอะ นี่ทุกเม็ดโอ้ย
รอแป๊บกำลังไป
นี่ตาย นี่
เอาเพื่อนกู
อ่ะ อ่ะตายไปดิ หน้าตรงนี้อีกตัวหนึ่งผมนะเพื่อนนะ
มากูแทงให้เพื่อนกูแทงให้เข้ามาเลย
เก็บเลยเพื่อน
มันเพื่อน
คนนี้เขาเป็นผู้หญิงนะครับ
ไอ้เหี้ยหายไปไหนหมดวะ
เพื่อนตีกูหน่อยเพื่อนกูหลุดเพื่อน
อืม
แป๊บแป๊บแป๊บ
ยิงแบบชิวๆโอ้ยโดนหลังครับ
เรียกอะไรวะ
นี่ทุกเม็ด ทุกเม็ดนี้ใครไหวอ่ะโอ้ย มายิงตูดพี่นะ
กูมืดกูมืด
ไม่ตายหรอก
นี่ทุกเม็ดครับ
ระดับโก
นี่ทุกเม็ดอ่ะมีใครไหวอ่ะ
ขอแล้วกันหัว
ไอ้เหี้ยมันต้องหัวกี่เป็นวะ
เอาอะไรอ่ะเพื่อน เอาคืนมา
เฮ้ยกูมืด
อ่าแกล้งแบบ อ่า
ไม่เนียนนะไม่เนียนนะไอ้สัส
อะไรอ่ะเขาร้องเราแล้วอ่ะ
ว้าว
อ่าเราไม่ร้อนตัวนะครับ แกล้งโดดอ่าเราแกล้งโดดให้มันมั่ง
เพื่อนกูโดนปิดว่ะ
อยู่ห้องนี้เต็มเลย
เพื่อนโดดเพื่อน
เพื่อนกูจะตายเพื่อน
เอ้ย เอ้ย
เพื่อนกูโดนสิบหนึ่งเพื่อน
เอ้ย
เพื่อนโดดเพื่อน
ตายเราจะไม่ยิงให้ตายนะครับเรายิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนเก็บเนาะ
เพื่อนมันรอกูเพื่อนมันลงมาเอากูเพื่อน
ตายหนึ่ง
กูอยู่หลังมึงเพื่อนมึงขึ้นมาเลย
เพื่อนมึงดูมึงดูมันกดกู
เราแบบ
นี่กดกูยังกับกดหัวผู้หญิง
แกล้งโดดแต่เราจะไม่โดดนะ
กูอยู่ข้างบนเพื่อนกูอ้ยู่ข้างบน
ไอ้สัตว์เอ ย กดกูยังกับกดหัวผู้หญิงเลย
อ่าเรายิงทุกเม็ดอ่ะ
เลขสามเลขสามตีหน่อยตีหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปแล้วนะครับ โอเค ปิดคลิปดีกว่า <coughs> โอเคหลุดพอดี โดนแบนหรือเปล่าโอเคหลุดก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ